กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่สรุปข่าวฟุตบอลไทยนะครับเราก็ติดสถานการณ์สรุปข่าวฟุตบอลไทยนะครับและกีฬาซีเกมนะครับเช่นเคยนะครับวันนี้สรุปข่าวฟุตบอลไทยที่ใครเป็นแฟนบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ เตรียมรับชมเลยนะฮะต้องบอกว่า ปิดดีลแล้วก็เปิดตัวอย่างเป็นทางการถึง3นักเตะกันเลยทีเดียวนะครับมีเบิร์ดพี่น้องกองหลังกองกลางกองหน้าครับที่เอาคักอีหลีสุดยอดครับบุรีรัมย์นะครับมืออาชีพสุดๆนะครับไม่ยอมให้ทีมเนี่ยนะครับ ต้องล้างลาไปนานนะครับต้องมีดีลนะฮะตลอดตลาดเลยนะฮะโอ้โหมีแต่ปิดดีลแล้วก็ นักเตะที่ซื้อเข้ามามีแต่ตัวหนักๆทั้งนั้นเลยนะครับจากยุโรปกันทั้งนั้นเลยนะครับต้องบอกว่านี่แหละครับถึงบอกว่าฟุตบอลนะครับถ้าอยากจะ ให้มัน นะครับก้าวหน้าหรือว่ามีคนดูเยอะๆมันต้องแบบนี้นะครับบุรีรัมย์ทำให้เห็นแล้วนะฮะ ส่วนเรื่องราวอื่นก็มีนะครับอย่างเช่นฟุตบอล ชายซีเกมนัดชิงนะครับก็ต้องบอกว่าตอนนี้นะครับ ร้อนแรงสุดๆนะครับไทยปะทะกับทีมชาติเวียดนาม ในวันพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวมาดูสถิติ Head to Head กันนะครับแล้วก็ เรื่องราวอื่นๆเกี่ยวกับ กีฬาฟุตบอลนะครับทั้งหมดทั้งมวลนี้อยู่ในสรุปข่าวฟุตบอลไทยประจำวันที่ 17 ธันวาคมซึ่งเป็นรอบเย็นนะครับ เราไปเปิดตัวกันที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดกันก่อนนะครับโคตรโหดเลยนะฮะ ก็ต้องบอกว่า <laughs> ซื้อแต่ละคนเนี่ยเข้ามาเสริมทัพเนี่ยแล้วใครจะไปสู้นะครับพลังเงินนะครับก็อีกส่วนหนึ่งแต่ว่าเรื่องของความใจกล้าเนี่ยมัน สุดยอดนะครับค่าเหนื่อยเนี่ยไม่ใช่ถูกนะหลักล้านเลยนะครับแล้วก็หลายคนด้วยนะครับดูอย่างเช่น ปิโซลี่นะครับที่ เป็นศูนย์หน้าตัวจริงของบุรีรัมย์เนี่ยก็ได้ เงินเดือนหลักเกือบ2ล้านใช่ไหมนะครับถ้าจำไม่ผิดนะ หน้าเมีย2ล้านนะครับท่านผู้ชมโหดสุดๆและล่าสุดนะครับโคตรโหดเลยนะฮะก็เปิดตัว3นักเตะใหม่นะครับแข้งใหม่สายฟ้านะครับ3คนเลยนะครับมีกองหลังกองกลางกองหน้านะครับเอาเบิร์ดเลยพี่น้องสุดยอดนะครับแต่ซื้อมาเนี่ย3คนนะครับก็มีปล่อยออกไปด้วยนะครับแต่ยังไม่เป็นทางการนะแต่มี คล้ายๆว่าจะโดนปล่อยเนี่ยก็มีเบลเออร์นะครับแล้วก็โกรันคาซิตขออภัยนะครับศูนย์หน้ามูริกนะครับ น่าจะโดนปล่อย2คนนี้ชัวร์ๆนะครับแต่ว่าซื้อก็ซื้อเข้ามาโหดเหมือนกันนะครับ บุรีรัมย์ได้เปิดตัวนักเตะใหม่3คนรวดนะครับที่จะใช้งานสำหรับสู้ศึกเล็กที่2นะครับเอาคนแรกก่อนนะครับก็เป็นแนวรุกนะฮะ นั่นก็คือเอ็มมูเนเอลโตกูนะครับแนวรุกชาวกาน่าในวัย 25 ปีเท่านั้นเองนะครับก็ต้องบอกว่า ในวัย 25 ปีเนี่ยสุดๆไปเลยนะฮะในแนวรุกนะครับเร็วจัดจ้านน่าจะเข้ามาแทนทางด้านของมูริกนะครับที่ดูเหมือนว่าน่าจะโดนปล่อยนะครับเพราะตอนนี้นะฮะไม่มีชื่อแม้กระทั่งตัวสำรองเลยนะครับก็ มูริกน่าจะโดนปล่อยนะครับก็มีคนนี้แหละแทนนะฮะมานูเอล โตกูนะครับส่วนคนที่2นะครับในตำแหน่ง กองหลังนะครับในวัย30 ปีชาวบราซิลนะครับนั่นก็คือเอดูอาโด มานซ่านะครับก็ปิดดีลไปก่อนหน้านี้เลยนะครับคนแรกเลยนะครับคนนี้นะครับเอดูอาโด มานซ่าเนี่ยได้รับการยืนยันและรับรองจากหลุยส์ ดิโกซันโตนะครับอดีตนักเตะ ของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดซึ่งเป็นตำนานนะครับชาวบราซิลก็บอกว่าคนนี้เก่งจริงๆนะต้องซื้อบุรีรัมย์ก็เลยจัดนะครับในตำแหน่งกองหลังนะครับชาวบราซิลในวัย30 ปีจำชื่อให้ดีๆนะครับเอดูอาโด มานซ่านะครับส่วนคนสุดท้ายคนที่3นะครับก็เป็นตำแหน่งกองหน้านะครับก็มีข่าวแป๊บๆก็ปิดดีลกันเลยนะครับเคยเล่นในลีกลาลิกาสเปนนะครับ เคยปะทะฝีเท้ากับ เดปอลนะครับแล้วก็เคยปะทะฝีเท้ากับกรีซมันมาแล้วนะครับคนนั้นก็คือโรเบนซานเชสนะครับของหน้าชาวสเปนในวัย31 ปีนะครับก็ต้องบอกว่าคนนี้น่าจับตานะครับโดย มี ประสบการณ์ในเรื่องการเล่นลาลิกาสเปนเลยนะถือว่าโหดนะครับแน่นอนทั้ง3คนก็เปิดตัวอย่างเป็นทางการชูเสื้อแล้วใส่เสื้อแล้วนะครับบุรีรัมย์จัดหนักจริงๆนะฮะส่วนค่าเหนื่อยนั้นยังไม่มีการเปิดเผยนะครับแต่น่าจะถึงหลักล้านกันทุกคนนะครับรายเงินเดือนนะฮะ ต่อไปนะครับเราไปดูทางฝั่งกีฬาซีเกมกันหน่อยนะครับนั่นก็คือนัดชิงเหรียญทองนะครับฟุตบอลชายนะครับทีมชาติไทยปะทะทีมชาติเวียดนาม นัดชิงฟุตบอลซีเกมครั้งนี้นะครับคงมีคนไปเชียร์กันเยอะๆนะครับเพราะตั๋วเต็มแล้วนะฮะ อย่างไรก็ตาม ก็ต้องบอกว่าซีเกมนี้นะครับก็มีดราม่าในการ ผู้ชมไม่เต็มสนามนะครับแต่ว่านัดนี้นะฮะน่าจะมีการเต็มสนามนะครับเพราะว่าล่าสุดนั้นนะครับซีเกมครั้งนี้นะฮะ ก็ต้องว่าเราชิงกับเวียดนามด้วยนะครับคาดว่าผู้ชมน่าจะล้นสนามนะครับถ้าไม่ล้นสนามหรือว่าไม่เต็มสนามเนี่ยต้องบอกว่า เป็นกีฬา ที่ได้รับความนิยมด้วยนะครับดูอย่างฟุตบอลเจ็ดสียังล้นสนามเลยนะครับอันนี้กีฬาซีเกมทีมชาติไทยลงเล่นต้องเต็มสนามนะครับ โดยฟุตบอลชายซีเกมครั้งนี้น่าจะมีคนไปเชียร์นะครับแล้วก็น่าจะเต็มสนามนะครับสื่อคาดการณ์นั้นไว้นะครับเพราะตอนนี้นะครับมี การ วิเคราะห์กันไว้ว่าน่าจะสนามแตกนะครับเพราะชิงกับเวียดนามนะครับท่านผู้ชม ต่อมาครับเรามาดูทางฝั่งของ Head to Head ทีมชาติไทยปะทะกับทีมชาติเวียดนามกันหน่อยนะครับในศึกฟุตบอลชายซีเกมรอบชิงชนะเลิศนะครับ ทีมชาติไทยของพวกเรานะครับความเคลื่อนไหวก่อนเกมทัพช้างศึกทีมชาติไทยU23 ปีทำศึกซูเปอร์บิ๊กแมตช์นะครับปะทะกับทีมชาติเวียดนามการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศในศึกฟุตบอลชายซีเกม 2025 ณ สนามราชมังคลากีฬาสถานนะครับในวันพรุ่งนี้นะฮะ 18 ธันวาคมตามเวลาประเทศไทยทุ่มครึ่งนะครับห้ามพลาดที่สนามราชมังคลากีฬาสถานถ่ายทอดสดทาง True Vision Now นะครับ และก็ PPTV HD 36 นะครับเรามาดูสถิติกันหน่อยนะครับโดยระหว่างทีมชาติไทย U23 ปีพบกับทีมชาติเวียดนามนะครับ โดยพบกันทั้งหมด 20 ครั้งนับเฉพาะแมตช์อย่างเป็นทางการนะครับทีมชาติไทยชนะ 6 นัดเสมอกัน 7 นัดและทีมชาติเวียดนามชนะ 7 นัดนะครับโอ้โห ก็ต้องบอกว่าทีมชาติเวียดนามขี่แค่นัดเดียวนะครับ เราชนะ6เวียดนามชนะ 7 นะครับเจอกันทั้งหมด 20 นัดและเสมอกันไป 7 นัดนะครับถือว่าสูสีกันเลยทีเดียวนะฮะ ก็ต้องติดตามชมกันนะครับท่านผู้ชมพรุ่งนี้นะ 18 ธันวาคมตามเวลาประเทศไทยทุ่มครึ่งนะครับรับรองว่ามันแน่นอนนะครับ เราปิดท้ายกันที่ข่าวดราม่ากันหน่อยนะครับ Breaking News นะครับฟีฟ่าออกโทษปรับมาเลเซียแพ้ 3 นัด จากความผิดปลอมแปลงเอกสารโอนผู้เล่นไม่มีเชื้อสาย 7 คนเข้าร่วมทีม วันนี้คณะกรรมการระเบียบของฟีฟ่าออก บทลงโทษปรับแพ้การแข่งขันอุ่นเครื่องนานาชาติ 3 นัด ที่มีนักเตะเหล่านั้นลงทำการแข่งขันนะครับโดยแมตช์แรกนะครับมาเลเซียเสมอกับหมู่เกาะแคปเวิร์ดไป 1-1 ที่กรุงกัวลาลัมเปอร์นะครับวันที่ 29 พฤษภาคมปี 2025 แมตช์ที่2นะครับมาเลเซียชนะสิงคโปร์ 2-1 ที่ บูกิวจาริลสิงคโปร์นะครับวันที่ 4 กันยายนปี 2025 แมตช์ที่3นะครับมาเลเซียชนะปาเลสไตน์ 1-0 ที่ มาเลเซียนะครับที่สนามสุลต่านอิบราฮิมอินสกาดัสปูเตรีที่ยะโฮในวันที่ 8 กันยายนปี 2005 โดยแมตช์การแข่งขันดังกล่าวมาเลเซียถูกปรับแพ้ทั้ง 3 เกมนะครับ 3-0 ทั้ง 3 นัดเลยนะฮะและถูกปรับเงินอีกจำนวน 10,000 ฟรังก์สวิสหรือราวๆ 395,000 บาทนะครับ ก็ถูกปรับแพ้นะครับ ก็แบบนี้ก็ไม่รู้ว่าคะแนน ฟีฟ่าแรงกิ้งโลกจะลดลงหรือไม่นะครับถ้าถูกปรับแพ้เนี่ยต้องลดนะครับ3เกมที่กล่าวมาเนี่ยถูกปรับแพ้ 3-0 เลยนะครับเพราะว่า จากความผิดปลอมแปลงเอกสารโอนผู้เล่นไม่มีเชื้อสายถึง7คนเข้าร่วมทีมนะครับมาเลเซียโดนหนักเลยทีเดียวนะครับ นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ 17 ธันวาคมนะครับชอบกดไลค์ช่วยกดแชร์นะครับฝากช่องเล็กๆช่องนี้ไว้ด้วยแล้วกลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ